ดีค่ะวันนี้ จะลงมือทำกระท่อม ข้างสระนะคะ วันนี้ก็มีคุณลุงทอง น้องแป๊บ มาสวงนะคะกำลังขุดพื้นที่เตรียม ยก กระท่อม ริมสระ นี่กำลังเตรียมหลุมนะคะ ค่ะ ตอนนี้โครงขึ้นแล้ว เป็นรูปร่างกระท่อมทรงโมเดิร์นค่ะ สามช่าง ช่างทองช่างแป๊บและช่างหวง เราค่ะกระท่อมของเราวันนี้ก็ อ่า เริ่มมุงแล้วนะคะ หลังจากที่ ตั้งได้ประมาณสี่เสาแล้วก็วาง คานได้เรียบร้อยก็มุงก่อนนะคะเราจะต่ออีกสองเสานะคะ ริมขอบสระตรงนี้นะคะ ค่อยดูความเคลื่อนคืบหน้าต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ